สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำนะคะ ค่ะคำควบกล้ำนะคะ คืออะไรคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงติดกันนะคะ และผสมด้วยสระเดียวนะคะ เช่นคำว่าพลอยนะคะพลอยพลอย มีพยัญชนะต้น2ตัวก็คือตัวอะไรคะพอพานและลอลิงนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือคำควบกล้ำแท้นะคะ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะ ค่ะคำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันนะคะ ผสมสระเดียวกัน แล้วก็อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันค่ะ ค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่ากราบนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันกร อา บ กราบนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีพยัญชนะต้น2ตัวออกเสียงพร้อมกันคือกรนะคะ ใช้สระเดียวกันคือสระอาและตัวสะกดเดียวกันนะคะ กลายเป็นคำว่ากราบค่ะ ซึ่งพยัญชนะต้นตัวที่1นะคะ จะมีหลากหลายตัว แต่พยัญชนะต้นตัวที่2จะมีทั้งหมด3ตัวคือ ควบกล้ำรอเรือ ลอลิง และสุดท้ายคือ วอแหวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกนะคะ ควบกล้ำรอเรือนะคะ เช่นคำว่า โปรด ปรโอดโปรด มีปอปาและรอเรือเป็นพยัญชนะต้นค่ะ คำต่อไป เครียด ครอเอียดอเครียด มีคอควายและรอเรืออ่านออกเสียงพร้อมกัน คำต่อไป พร้อม พรอมพร้อม พร้อมไม่โทพร้อม มีพยัญชนะต้นคือพอพานและรอเรืออ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ กลุ่มต่อไปคำควบกล้ำควบลอลิงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กลายกลออายอกลาย ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่ามีพยัญชนะต้น2ตัวออกเสียงพร้อมกันคือกอไก่และลอลิง คำต่อไปค่ะ เปลือก ปลอเอือกอเปลือก มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ2ตัวออกเสียงพร้อมกันคือปอปาและลอลิง อ่านว่าเปลือก คำสุดท้าย เพลง พอลอเองอเพลง มีพยัญชนะต้น2ตัวคือตัวอะไรคะ พอพานและลอลิงออกเสียงพร้อมกันอ่านว่าเพลงค่ะ และคำควบกล้ำแท้กลุ่มสุดท้ายของวันนี้คือ ควบกล้ำวอแหวนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กวาด กวอาด กวาด มีพยัญชนะต้น 2 ตัวคือตัวอะไรคะกอไก่และวอแหวนค่ะคำต่อไป ขว้าง ขอวออางอขวาง ขวางไม้โทขว้าง มีพยัญชนะต้น 2 ตัวออกเสียงพร้อมกัน คือขอไข่และวอแหวนคำสุดท้าย ควัน ควอะนอควัน มีพยัญชนะต้น 2 ตัวคือคอควายและวอแหวน อ่านว่าควันค่ะ เอาล่ะเด็กๆ ง่ายใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมทบทวนกันค่ะ กิจกรรมมีชื่อว่ากิจกรรมเติมเต็มความรู้โดยที่คุณครูจะกำหนดคำมาให้ แล้วนักเรียนแยกส่วนประกอบคำให้ถูกต้อง เช่นคำที่ 1 ปลา พยัญชนะต้น สระตัวสะกดคืออะไร เติมให้ถูกนะคะ เช่น ปลอคือพยัญชนะต้น สระคือสระอา ไม่มีตัวสะกดค่ะคำต่อไป กรวด พยัญชนะต้นคืออะไรคะกรอ สระล่ะคะ สระอัว เขียนแบบนี้นะคะ และตัวสะกดคือดอเด็กค่ะคำถัดไป อ่านว่าอะไรคะ แขวนนะคะ พยัญชนะต้นคืออะไรเอ่ย ขอวอ สระล่ะ สระแอนะคะ และตัวสะกดก็คือ นอหนู อ่านว่า แขวนนะคะ กิจกรรมถัดไปคุณครูมีภาพมาให้ และคำจะมีช่องว่างซึ่งเป็นพยัญชนะต้นนักเรียนจะต้องเติมให้ถูกต้อง เช่นภาพที่ 1 คือ กว อางอกวาง ภาพต่อไปภาพอะไรคะ เติมพยัญชนะต้นตัวอะไรกอไก่รอเรืออ่านว่ากระต่าย ภาพต่อไปภาพอะไรคะ เติมพยัญชนะต้นตัวอะไรกลออ่านว่ากล้อง ภาพต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย เครื่องบิน เติมอะไรดีคะ คอควาย รอเรือ อ่านว่าเครื่องบิน ภาพต่อไป กล้วย ฟังการออกเสียงของครูให้ดี ควบกล้ำอะไรดี กลอนะคะ กล้วย ภาพสุดท้ายค่ะ แตงกวา ออกเสียงตัวกวแตงกวานะคะ จากกิจกรรมทั้งสองนักเรียนจะเห็นว่าคำควบกล้ำนะคะ จะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งหมด 2 ตัวพร้อมกันนะคะ เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนได้ด้วยการทำใบงานที่คุณครูให้นักเรียนได้ทำนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งในคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ